สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชริศ สุขฤทธิ์เลขที่14ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปกรณ์เดชปัญญาพุทธเลขที่8ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์ทองสุขเลขที่5ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเทพไทย เหลืองประเสริฐเลขที่6ครับ
คนไทยนะ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมาย ที่ทรงเคยได้ทำเหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กิน มีความหวังงดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ ที่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะคอยจงรักภักดี ทุกชาติไป ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทาน ที่เด็กๆเคยอ่าน อยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงาน หลายสิ่งปีที่พ้นผ่าน ยังคงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะคอยจงรักภักดี ทุกชาติไป ขอทรงยิ่งยืนยงชั่วฟ้า พระรานาไม่เกษมสำราญ ขอทรงยิ่งยืนยงชั่วฟ้า ยิ่งยืนยิ่งยงชั่วกาล ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะคอยจงรักภักดี ทุกชาติไป